อืม
กฎหมายกำหนดทุกบ้านต้องมีระบบสายดิน
สายดินคืออะไรวะ ไปขุดดินดูกันเถอะนกจิบ
ไม่ใช่ขุดดิน ต้องไปตรวจระบบไฟต่างหากล่ะ
<laughs> ล้อเล่นนะเต้าเสียบสองขาแบบนี้ไม่มีสายดิน
ตรงนี้ก็ไม่มีนะ
แล้วเต้าเสียบที่มีสายดินต้องเป็นยังไงเหรอ
ทุกเรื่องไฟฟ้า PEA Hero ตอบได้
บ้านไหนที่ติดตั้งระบบสายดิน เต้าเสียบจะมี 3 รูแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันไฟฟ้าดูดจากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ภายนอกเป็นโลหะ หรือที่ต้องสัมผัสน้ำและความร้อน ถ้าเกิดไฟฟ้ารั่วเมื่อไหร่ ไฟฟ้าก็จะไหลลงสายดิน แทนการผ่านร่างกายของเราได้เลยครับ
ติดตั้งสายดินกันนะพ่อ
ตกลงจ้ะแม่
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อย่าลืมติดตั้งระบบสายดินนะครับ สอบถามโทร 1129 PEA Call Center PEA Life for Life ใส่ใจทุกชีวิต